สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขัน ฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพนะครับในปี 2021 นะครับเนื่องจาก เป็นรายการเขาเรียกว่าชิงแชมป์อาเซียนนะครับวันนี้ครับถือว่าเป็นการเปิดหัวของกลุ่ม A นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติติมอร์เลสเตนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมไฮไลท์ชมการวิเคราะห์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ ชิงแชมป์ อาเซียนครับเลื่อนจากปีที่แล้วจากปี 2020 มาเป็น 2022 ครับ ซึ่งประเทศสิงคโปร์ครับได้รับ หน้าเสือบในการเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งคุณนี้ครับจะทำการเตะเวลา 16:30 น.ครับที่สนาม The National Stadium สนามกีฬากลางของประเทศสิงคโปร์นะครับ เราลองดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับ นัดล่าสุดต้องย้อนไปที่ปี 2018 นะครับทีมชาติติมอร์เลสเตแพ้ให้กับทีมชาติไทย 0-7 นะครับ แล้วเราลองมาดู ใน line up นะถือว่าการแข่งขันนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับ มาพบกันที่ทีมชาติติมอร์เลสเตนะครับในปี 2019 นะครับแพ้ให้กับทีมชาติมาเลเซีย 1-5 ที่สนามกลางนะครับ ส่วนทีมชาติไทยนะครับ ในปี 2019 เช่นกันนะครับในการคัดฟุตบอลโลกครับแพ้ให้กับทีมชาติมาเลเซีย 0-1 ถือว่าทีมชาติไทยกับ ติมอร์เลสเตครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างบูดและย่ำแย่พอสมควรนะครับ แล้วก็ทีมติมอร์เลสเตครับถือว่าเป็นทีมที่ได้รับการ qualify เข้ามานะครับเนื่องจากทีมชาติบรูไนไม่ทำการแข่งขันนะครับ เราลองดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับมาเริ่มกันที่ทีมติมอร์เลสเตนะครับถือว่าในแมตช์นี้ครับกุนซืออย่างฟาบิโอ มาริก้านะครับ วันนี้นะครับ จะใช้นักเตะ ที่เล่น ในลีกของตัวเองหรือว่า ในทีมชาติของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะท้องถิ่นของติมอร์เลสเตและจะไม่มีนักเตะโอนสัญชาติอยู่ในทีมแม้แต่คนเดียวนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า โค้ชอย่างฟาบิโอครับสามารถจัดนักเตะได้อย่างครบครันนะครับ นักเตะที่ถือว่า เล่นได้ดีพอสมควรคือ ลูฟิโนกาม่าถือว่าเป็นนักเตะตัวเอกของทีมชาติติมอร์นะครับ ส่วนทีมชาติไทยกุนซืออย่างมาโนโฟลกิ้งครับถือว่าเป็น job แรกงานแรกนะครับที่จะพาทีมชาติไทยนะครับ ก้าวขึ้นไปสู่เจ้าอาเซียนได้หรือไม่เราก็ต้องติดตามดูนะครับ วันนี้ครับถือว่ามาโนโฟลกิ้งครับ ยังจะไม่สามารถใช้งานอย่างธีราทรบุญมาทันกับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเนื่องจาก ติดภารกิจ เล่นแมตช์สุดท้ายให้กับทีม คอนซาเรคอนซัปโปโรกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับแต่จะเดินทางมาสมทบทีมในวันที่ 6 นี้ครับ ส่วนนักเตะที่เหลืออื่นๆลงสู่สนามแน่นอนอย่างพวก ธีรศิลป์แดงดานะครับแล้วก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลและสารัชอยู่เย็นนะครับ เรามาดู line up นักเตะที่เข้าจะลงสู่สนามนะครับของทีมติมอร์เลสเตนะครับของกุนซือฟาบิโอนะครับ มาด้วยระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็น อาเดริโตนะครับกองหลัง 4 คนคือ อาเดคันดิโดนะครับ กูริมาโอนะครับเซโกเซบัสนะครับดาเนียล แล้วก็ออสวันโดเบโฟนะครับรูฟิโนกามาเปาโลกาลีนะครับเอดิต ซาวิโอแล้วก็เปาเปโดนะครับของทีมชาติติมอร์เลสเตนะครับ ส่วนทีมชาติไทยมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูนะครับถือว่ามาโนโฟกิ้งอาจจะใช้กวินธรรมสัจจนันท์ลงสู่สนามนะครับคู่กองหลัง4คนเป็นนฤบดินทร์วีรธโนดมนะครับเอเลสดอลเลาะมานูเอลทอมเบียแล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ยนะครับ คู่กลางเป็นสารัตอยู่เย็นคู่กับพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับ สามประสานในบอลคือสุภโชคสารชาติธนวัฒน์ถึงจิตถาวร บดินทร์ผาลาและธีรศิลป์แดงดานะโอ้โหซึ่งว่า ถือว่าทีมชาติไทยเปิดตัวได้อย่างพอสมควรนะครับ เรทเปิดมาที่ทีมชาติไทยต่อ4ลูกครึ่งควบโอ้โหถือว่าเป็นเรทที่ ค่อนข้างวัดใจกับสายบอลต่อพอสมควรนะครับ4ลูกครึ่งควบโอ้โหต้องชนะ5ลูก ได้กินครึ่งเดียวนะครับต้อง6ลูกถึงจะได้กินเต็มนะครับ ถือว่าตอนนี้ครับ เป็นเรื่องงามยามดีในการแข่งขัน AFF Suzuki ที่เลื่อนมาเป็นปีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับทัพช้างศึกจะไปในทิศทางไหนแล้วก็ทัพช้างศึก จะ ตีตั๋วได้หรือไม่เนื่องจากติมอร์เลสเต เป็นหนแรกที่จะไม่ใช้นักเตะโอนสัญชาตินะครับ ผมถือว่ายังไงนะครับมาโนโฟกิ้งจัดเต็มแน่นอนเพราะว่า มาดามแป้งได้บอกว่าการเดิมพันในครั้งนี้นะครับถ้าชนะหรือว่าได้แชมป์การแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki ครั้งนี้จะรับเงินอาชีพเลย30ล้านบาทผมคิดว่าเล่นไปแล้วครับทีมชาติไทย มีลุ้นแน่นอนมีต่อแน่นอนเล่นนะครับบอลต่อและบอลสกอร์สูงนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดครับช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยให้ได้คว้าแชมป์ฟุตบอล AFF Suzuki ในครั้งนี้ครับไทยต้องเป็นเจ้าอาเซียนครับขอบคุณครับสวัสดีครับโย่